ป๋าพูดดิ Hello พูดตามโมเด็มดิ
Hello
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 เอา representing ด้วยดิ Hello
No Hello I'm modem ก่อนดิ
ไม่ใช่เขาต้อง
เออ
Hello everybody
อืม Hello
I'm modem อะไร
อืม
representing เค จี วัน อิสระ six
อืม
อะไรเออ uh, going today
We are going to dance.
We going today
Enjoy us หรือเปล่า
Enjoy enjoy อะไร
Enjoy us ป่ะ And enjoy us ป่ะ
ไม่ใช่ And enjoy us
Enjoy อะไร อะไรล่ะหนูเต้นอะไรเหรอ
Enjoy us คืออะไร
Enjoy อะไร
Watch
Enjoy us Enjoy us
watch watch ช่วยเตเขาบอกว่า watch
ไม่ป้าว่าน่าจะเป็น enjoy us มากกว่า เขาบอกว่านี่ป้าจะแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังว่ะ Hello คือสวัสดีเนี่ย I'm modem ก็คือฉันคือโมเด็ม I'm presenting เค จี วัน slash six ว่ะเนี่ย ฉันจะนำเสนอ เค จี หนึ่งทับหกอืม We are going to dance เรากำลังจะเต้นรำแล้วก็ enjoy us ก็สนุกไปกับเรานะ
ไม่ใช่เขาบอกว่า watch and enjoy
เหรอ watch and enjoy อ๋อ เขาบอกว่าดูแล้วก็สนุก watch and enjoy เออ
Watch and enjoy อะไรกะ
อืม แล้วอะไรต่อล่ะ
Thank you
Thank you อ่ะ
จบแล้ว
อ่ะทำไมเอาเท้าขึ้นไปสวัสดีนะ
คันหัว ไว้เอามือเกาอ่ะ เอาเท้าเกาอ่ะ
นี่อัดวิดีโออยู่นะเนี่ย
มือก็มี
<laughs> สวัสดีดิ
อ่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเวอร์
ครับสวัสดีครับผมชื่อโมเด็มไม่มีฟันนะ
ไม่มีปัญหา